ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคสงครามสำนักม่านเมฆาตอนที่ หกจุดหนึ่ง บนนภาอากาศบุรุษหนุ่มชุดดำสะพายไม้บรรทัดยักษ์ค่อยๆหมุนกายกลับมา มองดูไฮโปตงตะลึงตาค้างอยู่ไม่ไกลระบายยิ้มเล็กน้อย แล้วโค้งเอวให้อีกฝ่าย ให้เหล่าหลายปีนี้ขอบคุณท่านผู้เฒ่าที่เอื้อเฟื้อจุนเจือตระกูลเสี่ยวเสี่ยวเหยียน หลังจากได้เห็นหน้าคุ้นเคยนะของเสี่ยวเหยียนที่ตัวเขาเนี่ยเคยช่วยเหลือเอาไว้ในสมัยก่อน ตอนนี้ครับรู้สึกปลื้มปิติเป็นอย่างมาก และกล่าวกับเสี่ยวเหยียนว่าเจ้าหนุ่มแซ่เสี่ยวกลับมาเสียทีให้รอตั้งนาน ในจังหวะที่นะครับทั้งไฮโปตงและเสี่ยวเหยียนกำลังจะพูดคุยกันนั้นกลับมีเสียงเสียงหนึ่งที่ตะคอกดุด่ามาแต่ไกลว่าเสี่ยวเหยียนเป็นไปได้อย่างไรเจ้ายังไม่ตายเสี่ยวเหยียนกล่าวขึ้นมาทันทีว่าขอตะเพิดตัวบัดซบพวกนี้ก่อนค่อยมาลำลึกความหลังกับไฮเหล่าหลังจากนั้นครับเสี่ยวเหยียนก็มาหันมองพวกหยุนตู้สี่คนกล่าวว่ายังไม่ได้เชื่อสุนัขเฒ่าหยุนซานข้าหรือจะยอมตายง่ายๆปีนั้นก็เคยลั่นวาจา ข้าเสี่ยวเหยียนจะกลับมาใหม่หยุนตู้ตอนนี้ครับใบหน้าของเขาเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวขาวเนื่องจากการปรากฏตัวของเสี่ยวเหยียนนั้นทำลายแผนการของพวกเขาจนป่นปี้ไม่เป็นชิ้นดีแต่ก็ดี เจ้าเด็กคนนี้ยังเป็นเหมือนเมื่อปีนั้นโดดเดี่ยวเดียวดายไม่มีคนหนุนหลังแล้วไม่มีกองกำลังในการช่วยเหลือด้วยกองกำลังของสำนักม่านเมฆาตอนนี้พวกเขาเชื่อมั่นอย่างมากว่าจะสามารถจัดการกับเสี่ยวเหยียนได้ เจ้าเด็กลำพองกำลาบเจ้าไม่จำเป็นต้องถึงมือเจ้าสำนักพวกเราเตรียมแผนรับมือเจ้าเด็กเมื่อวานซืนที่มาก่อกวนไว้แต่แรกแล้วหลังจากนั้นทางหยุนตู้ก็ได้นำผู้สัญญาณออกมาและทำการจุดมันเพื่อเรียกกองกำลังเสริมออกมาโดยทันทีหลังจากผู้สัญญาณแตกก็มีลำแสงห้าสายพุ่งมาจากนอกนครหลวงเจียนมาหลังจากนั้นไม่นานทั้งห้าคนก็ปรากฏสู่น่านฟ้าคนที่ดูเหตุการณ์อยู่ตอนนี้ถึงกับตกตะลึงเป็นอย่างมากเนื่องจากพวกเขาสามารถแลเห็นปีกปานยุทธจากด้านหลังของคนเหล่านี้ทุกคน แปลว่าคนเหล่านี้ต้องเป็นระดับกษัตริย์ห้าคนสำนักม่านเมฆาทุ่มสุดตัวเพื่อกำจัดตระกูลหมีเธอให้ออกไประดับกษัตริย์เจ็ดคนระดับจักรพรรดิสองคนกองทัพระดับนี้นับว่าน่ากลัวจริงๆขุมกำลังของสำนักม่านเมฆายิ่งใหญ่เกรียงไกรจริงๆถึงต่อให้เสี่ยวเหยียนจะกลับมาอย่างแข็งแกร่งก็ตามแต่เจอกับกองทัพระดับนี้ ยังไงก็ยากจะมีเปรียบเหนือพวกเขา อาศัยพวกมากตามเคยนิสัยนี้แก้ไม่หายจริงๆหลังจากเห็นทั้งเก้าคนเสี่ยวเหยียนก็กล่าวออกมาด้วยเสียงหัวเราะ เสี่ยวเหยียนระวังด้วยอย่าชะล่าใจไฮโปตงเอ่ยเตือนขึ้นมาหลังจากนั้นครับทางเสี่ยวเหยียนเองก็หันไปพยักหน้าให้กับไฮโปตงแล้วก็มองหยุนตู้ด้านตรงข้ามพร้อมกับกล่าวว่าความอัปยศในปีนั้นท่านคิดว่าข้ายังยอมรับเป็นคำลบสองโดยไม่เตรียมการใดๆอีกหรือหลังจากนั้นครับเสี่ยวเหยียนทำการตบมือการตบมือของเขานี้มีกระแสสายฟ้าพุ่งออกไปกระแสสายฟ้าดังกล่าวทำให้พวกหยุนตู้ถึงกับเกิดการมึนงงขึ้นมาแต่หลังจากนั้นไม่นานก็มีเสียงท้ารม จากด้านนอกนครเจียนหมาพุ่งมายังที่นี่เงาร่างสิบกว่าสายพุ่งมายังนครเจียนหมาด้วยความเร็วหลังจากเหล่าบรรดาคนดูที่มองเห็นปีกปานยุทธสวยสดบนแผ่นหลังเงาคนสิบกว่าสายนั้นถึงกับอดอุทานขึ้นมาว่านี่มาระดับกษัตริย์สิบกว่าคนถัดจากนี้พวกเราขอตอบโต้พวกท่านด้วยวิธีการของพวกท่านเองภายใต้เสียงหัวเราะเสียดสีของเสี่ยวเหยียนพวกหยุนตู้หน้าซีดเผือกในบันดลเส้นแสงพาดผ่านโค้งฟ้า ปรากฏขึ้นเหนือเวหานครศักดิ์สิทธิ์ในอึดใจถัดมาเงาร่างสิบสายที่กระพือปีกปานยุทธอยู่ตอนนี้ ต่างตั้งขบวนเป็นครึ่งรูปวงกลมล้อมรอบพวกหยุนตู้เอาไว้หลังจากนั้นพวกเขาใช้แววตาเยาะเย้ยถากถางพวกหยุนตู้อย่างสาสมใจ ขณะที่เงาคนสิบสายปรากฏออกมาเหล่าบรรดาคนธรรมดาและผู้ชมทั้งหลายต่างตกตะลึงว่าผู้แข่งกล้าระดับกษัตริย์สิบกว่าคนนี้เป็นคนของใครกันแน่ผู้แข่งกล้าระดับกษัตริย์สิบกว่าคนขบวนทัพนี้ช่างน่ากลัวจริงๆตอนนี้คนมากมายครับต่างกระซุบกระซิบกันพวกเขาคุยกันว่าต่อให้เป็นระดับกษัตริย์ที่อยู่ในจักรวรรดิเจียนมาเองนับได้ว่าไม่เกินกี่สิบคนแต่ตอนนี้มีระดับกษัตริย์นับสิบคนปรากฏตัวเหนือเวหาพร้อมกันทีเดียวทำให้พวกเขารู้สึกตื่นตระหนกเป็นอย่างมากไฮโปตงพอเห็นกระบวนทัพแบบนั้นก็ถึงกับตื่นตะลึงและกล่าวว่าเสี่ยวเหยียนทั้งหมดนี้ล้วนเป็นคนของเจ้า เสี่ยวเหยียนทำเพียงพยักหน้าเท่านั้น เห็นเสี่ยวเหยียนพยักหน้าตอบกลับไฮโปตงก็อดจะชื่นชมในตัวเสี่ยวเหยียนไม่ได้แล้วทำการตบไหล่เสี่ยวเหยียนไป เอ่ยกล่าวว่าเด็กน้อยที่ประเสริฐไม่มุทะลุเลือดร้อนเช่นการก่อนแล้วจริงๆถึงกับรู้จักซ่องสุมขุมกำลังแล้วเสี่ยวเหยียนหัวเราะพร้อมกับหันไปมองพวกหยุนตู้และกล่าวว่า ระดับจักรพรรดิสองคน ระดับกษัตริย์เจ็ดคนดีมากไม่คิดเลยว่าพอกลับมาสำนักม่านเมฆาประเคนของขวัญมโหฬารปานนี้เช่นนั้นผู้ต่ำต้อยขอรับไว้โดยไม่เกรงใจแล้วกันได้ยินคำพูดอาบรังสีสังหารของเสี่ยวเหยียนทำให้หยุนตู้เกิดหน้าถอดสีขึ้นมาเนื่องจากว่าเขาตอนนี้สามารถคาดคะเนได้ว่าถ้าพวกเขาต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามขึ้นมาพวกเขาจะเคราะห์ร้ายมากกว่าดีถึงแม้ว่าสถานที่นี้จะอยู่ใกล้กับสำนักม่านเมฆามากก็ตามแต่ระยะการเดินทางยังมีพอสมควร ระยะเดินทางจากนครหลวงเจียนหมากกลับไปยังสำนักม่านเมฆาอย่างน้อยต้องครึ่งชั่วโมงแล้วเวลาช่วงนั้นเหล่าบรรดาคนของเขารวมถึงตัวเขาเองจะต้องจบชีวิตอยู่ที่นี่อย่างแน่นอน ฮ่าฮ่าเสี่ยวเหยียนเจ้าพวกนี้ก็คือคนของสำนักม่านเมฆาที่ว่าหรือ ทุนหนาไม่ใช่เล่นพอออกโรงก็ส่งเจ็ดระดับกษัตริย์สองระดับจักรพรรดิเลยทีเดียวทางด้านหลินเยี่ยนหลังจากกวาดมองคนเหล่านั้นก็อดหัวเราะออกมาไม่ได้พอเสี่ยวเหยียนนะครับได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ยิ้ม แล้วไม่เอ่ยวาจาอะไรมากนักเพียงกล่าวคำสั้นๆว่า ข้าไม่เว้นอย่าให้เหลือแม้แต่คนเดียวหลังจากได้ยินคำสั่งเสี่ยวเหยียนครับพวกหลินเยี่ยนก็กระพือปีกปานยุทธพุ่งเข้าโจมตีคนจากสำนักม่านเมฆาที่ตอนนี้มีใบหน้าตื่นตระหนกเป็นอย่างมาก เสี่ยวเหยียนคิดจะกลืนพวกเราในคำเดียวกลัวแต่เจ้าจะจุกตายเอาถึงแม้ว่าหยุนตู้จะพูดแบบนั้นครับแต่ความกลัวที่กัดกินเขาตอนนี้มันแสดงออกบนใบหน้าของเขาอย่างชัดเจนศิษย์สำนักม่านเมฆาสู้ตายต่อให้เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายก็ต้องทำให้ตระกูลหมีเธอเอ๋อเหลือแต่ซากให้ได้พอได้ยินหยุนตู้นะแผดคำรามแบบนั้นตอนนี้ศิษย์สำนักม่านเมฆาเกิดกำลังคึกเขิมอีกครั้งหลังจากหยุดชะงักการโจมตีไปได้ชั่วครู่การบุกโจมตีของศิษย์สำนักม่านเมฆาดุเดือดกว่าเดิมอย่างมากถึงขนาดสามารถทำลายแนวป้องกันของตระกูลหมีเธอเอ๋อได้หลายชั้นและดูท่าตอนนี้จะสามารถบุกเข้าถึงภายในคฤหาสน์ตระกูลหมีเธอเอ๋อได้ในเวลาไม่ช้านี้แล้วให้เหล่าระดับจักรพรรดิสองคนนั้นยกให้ท่าน ระดับกษัตริย์ที่เหลือมอบให้พวกเราเอง และเห็นคฤหาสน์เบื้องล่างครับตกสู่วิกฤตเซียวเหยียนก็จัดแจงงานให้กับแต่ละคน ต้องบอกว่าคนที่ปรากฏกายคราวนี้ครับเป็นพวกหลินเยี่ยนที่มีระดับกษัตริย์เท่านั้นส่วนพวกเฒ่ากระดูกดำที่มีระดับ จักรพรรดิรวมไปถึงเหมยตูซ่าที่มีระดับบรรพบุรุษเซียวเหยียนไม่ได้ให้พวกเขาออกโรงตอนนี้เพราะเนื่องจากจะเก็บพวกเขาไว้เป็นไพ่ตายในตอนหลังเขาไม่อยากเผยไพ่ตายออกมาจนหมดจนทำให้ศัตรูสามารถเตรียมการรับมือกับเหตุการณ์ได้ทันได้ไม่มีปัญหาพอได้ฟังแบบนั้นไฮโปตงก็กระพือปีกปานยุทธเข้าโจมตีหยุนตู้กับหยุนซ่าสองระดับจักรพรรดิทันที เห็นอีกฝ่ายผงะไปเซียวเหยียนกระพือปีกอัคคีสีเขียวหยก บังคับล่างล่อนลงคฤหาสน์เบื้องล่าง โอเคครับ เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับนะ ก็วันนี้จัดเต็มจัดหนักให้แล้วเด้อก็สามคลิปตามที่เคยพูดเอาไว้นะครับ ไปแล้วจ้า